โรงงานได้มาตรฐาน แล้วก็
ฮะ
เป็นแบบลายที่เราต้องการ
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามา บ้านเฮียกับบ้านคุณหญิงเนาะที่สมุทรสงครามที่เราได้ลงเพจไปว่าบันได เนี้ยสวย ติดตั้งแล้วจะพามาดูก็มีทางคอมเมนต์มาทางเพจเมื่อไหร่จะพามาดูนะวันนี้ถึงเวลาพามาดูแล้วครับแล้วก็พอดี เฮียกับคุณหญิงเสร็จธุระจากโรงงานท่านพอดีมาเลยถือโอกาสขออนุญาต สอบถามนะครับถึง ทำไมถึงเลือกเป็น JS นะครับแล้วก็ผลงานเป็นยังไงเอาแบบจริงจังเลยนะครับไม่ต้อง
อืม
จากใจเลยครับ
จ้ะ
นะครับ
ก็ดูจากรีวิวดูในเพจว่าโรงงานได้มาตรฐาน แล้วก็
ฮะ
เป็นแบบลายที่เราต้องการแล้วเหล็กที่เราต้องการ
ฮะ
เราก็เลยโทรไปปรึกษา
ครับ
ก็เลยให้ลองมา ดูว่าโอเคไหมก็สรุปแล้วงานติดตั้งมาโอเคแล้วรวดเร็วดีมาก
นะฮะ
แล้วงานเนี้ยบ โอเคเลยค่ะชอบ
มีตรงไหนจะคอมเมนต์ไหมครับ
อ่าคอมเมนต์ตอนนี้ยังไม่มีนะคะเพราะทุกอย่างโอเคหมด
เออ <laughs> เฮียนะครับ
<laughs>
ครับก็สวยนะครับ สวยถูกใจ
ฮะ ฮะ
ถูกใจที่ลายด้วย
สวย
เลือกมาก็ถูกใจ
ครับ ฮะ
ทำมาก็สวยอย่างที่
โอ้โห
เข้ากันเลย
เลือกไป
อย่างที่
ฮะ
เข้ากัน
ใน
ใช้ได้ครับ
สำ
สวยเลย
หรับคนทำนะครับ พอมาติดเข้าไปแล้วรู้สึกว่า อยู่ที่คนเลือกลายนะครับอยู่ที่เจ้าของบ้านอยู่ที่เฮียกับทางคุณหญิงนะเพราะว่าในส่วนของช่างเนี่ยบางทีก็ เห็นมาเยอะก็ว่าไม่แน่ใจว่าอะไรจะเข้ากับบ้านแต่พอดีมาเห็นกันเข้ากับรถท่านมากมากๆเลยครับมากๆเลยยังไงขอบคุณครับที่ได้
<laughs>
มารับใช้นะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับ
โอกาสหน้า
ได้โอเคค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ